สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Neuro P Talk นะครับ ล่าสุดเป็น episode ที่ 39 นะครับนะฮะประเด็นที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก็มาจากเว็บดังอีกแล้วนะครับนะฮะก็ เป็นเว็บที่คนชอบไปตั้งกระทู้นะครับ แล้วก็ กระทู้วาไรตี้ก็จะชอบมีคำถามเกี่ยวกับเชิง จิตวิทยาโผล่มาเป็นช่วงๆนะครับนะฮะผมก็ อยากจะมาตอบหรือว่าพูดคุยในนี้นะครับนะฮะโอเคเขาถามว่าทำไมนะครับผมถึงเห็นคนเก่งคนฉลาดเขาถึงเชื่อเรื่องดวงนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่เขาโพสต์ไว้นะครับนะฮะ ก็เขาถามว่านะครับทำไมผมถึงเห็นคนเก่งคนฉลาดนะครับเขาถึงเชื่อเรื่องดวงนะครับหรือว่าบูชาอะไรแปลกๆนะครับนะฮะเชื่อเรื่องโชคลาภที่มองไม่เห็นนะครับนะฮะ ก็เขา โพสต์เพิ่มเติมนะครับนะฮะผมไม่ได้สื่อว่าคนที่ บูชาหรือว่ามีความเชื่อนั้นคือคนที่ จะไม่รู้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าผมสงสัยว่าทำไมเขาถึงเชื่อขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับนะฮะ ก็มีคนมาช่วยตอบนะครับก็เขาก็ตอบว่า ผมว่ามันเกี่ยวกับความกลัวมากกว่านะครับนะฮะยิ่งสังคมไหนมีความกลัวมากๆก็จะยิ่งหา สิ่งของไว้ ยึดถือยึดเหนี่ยวนะครับนะฮะถ้าคนไหนมั่นใจมากๆก็จะยึดตัวเองเป็นหลักครับ นะมันสะท้อนถึงความกลัวมากกว่านะครับความฉลาดหรือความไม่รู้นะครับ อีกคนมาตอบว่าก็มันไม่เกี่ยวกับเรื่องคนรวยคนฉลาดนะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของที่พึ่งทางใจนะครับนะฮะถ้าคุณเชื่อและมีความสุขนะครับมันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นในการใช้ชีวิตผมก็ว่าไม่เสียหายอะไรนะครับคนเราชอบไม่เหมือนกันนะฮะโอเคก็เป็น คำตอบที่ น่าสนใจนะครับนะฮะทีนี้เราลองไปดูกันนะครับว่า ในแง่ของประสาทวิทยานั้นนะครับก็คือ ความเก่งเนี่ยจะหมายถึงว่าทักษะเชิงต่างๆนะครับซึ่งไม่ได้แปลว่าคนเรียนเก่งหรือทำงานเก่งอย่างเดียวนะครับก็คือจะเป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับความคิดนะครับการเปรียบเทียบการคำนวณภาษาศิลปะหรือแม้กระทั่งขับร้องวาดภาพเนี่ยจริงๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็น ความเก่งในเชิงทักษะต่างๆนะครับนะฮะซึ่งมันเป็นการ ประมวลผลนะครับแล้วก็ ประยุกต์ใช้นะครับความคิดและประสบการณ์นะครับหรือว่าทักษะที่ได้ฝึกฝนเนี่ยนะครับซึ่ง ปัจจุบันเราก็รู้กันว่า ขั้นตอนพวกนี้นะครับมันริเริ่มนะครับหรือว่า เชื่อมโยงต่อเนื่องแล้วก็ประมวลผลแล้วก็แสดงออกมาโดยใช้สมองก็เป็นหลักนะครับนะฮะอันนั้นก็คือเรียกว่า ความเก่งในเชิงทักษะต่างๆนะครับหรือว่า intelligence นะครับอย่างที่บอกนะมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเรียนการคิดเลขอะไรอย่างเดียวนะจริงๆการวาดภาพนะครับการขับร้องหรือแม้กระทั่งการพูดได้หลายภาษาพูดคล่องอะไรพวกนี้มันถือว่าเป็นความเก่งเชิงทักษะทั้งหมดนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความไวในการคิดวิเคราะห์นะครับหรือทำอะไร ทักษะอย่างที่กล่าวมาเนี่ยด้วยความรวดเร็วนะครับนะฮะหรือเขาเรียกว่า processing speed เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็น ความ เป็นหนึ่งใน ความฉลาดเหมือนกันนะครับนะฮะก็คือจะแบ่งเป็น จริงๆความเก่งเนี่ยนะครับนะฮะก็คือความที่เราคนเราฉลาดเนี่ยก็คือมีความเก่งในเชิงทักษะต่างๆอย่างที่กล่าวมาแล้วแล้วก็มีการประเมินผล ความคิดเนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับหรือว่า processing speed นะครับนะฮะความเก่งเชิงทักษะก็คือ intelligence นะครับนะฮะก็จะแบ่งเป็น2อย่างนะครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีการศึกษา นะครับ การทำงานของสมองนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจนะครับเพื่อ วิเคราะห์นะครับปริมาณเนื้อสมองนะครับหรือแม้กระทั่ง การประมวลผลนะครับของสมองนะครับนะฮะความไวในการประมวลผลแล้วก็มีการเขาเรียกว่า สแกนนะครับโดยใช้รังสีวินิจฉัยที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองเนี่ยนะครับนะฮะมันจะทำให้เรารู้การทำงานของสมองเนี่ยละเอียดขึ้นนะครับนะฮะโอเคผลที่ศึกษาผ่านมาช่วง 10-20 ปีเนี่ยนะครับเขาก็จะระบุชัดเจนว่าก็คือมันไม่มี บริเวณสมองเนี่ยส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับที่ ควบคุมนะครับความฉลาดหรือว่าความเร็วในการประมวลผล นะครับ อย่างเดียวนะครับนะฮะ แล้วก็ไม่ได้สัมพันธ์กับขนาดของสมองหรือว่ารอยหยักของสมองอย่างที่เราเคยอาจจะรู้กันว่าบางคนสมัยก่อนก็จะตอนผมเป็นนักเรียนเนี่ยเขาก็จะมีการสอนว่าถ้าบางคนสมองใหญ่หรือว่ามีรอยหลักรอยไม่ใช่รอยหยักเยอะเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนฉลาดใช่ไหมฮะสมัยก่อนอาจจะเคยได้ยินวลีนี้ประโยคนี้นะครับนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย นะครับ เชื่อว่า คนฉลาดเนี่ยนะครับ มักจะสัมพันธ์กับการทำงานนะใช้คำว่าการทำงานแล้วกันนะครับของสมองส่วนหน้านะครับแล้วก็สมองส่วนขมับนะครับ ตรงบริเวณส่วนกลางๆแล้วก็เยื้องไปทางด้านบนหน่อยนะครับนะฮะ ก็ การทำงาน ของสมองบริเวณ2บริเวณนี้นะครับนะฮะจะเป็นหลักและก็ต้องใช้การเชื่อมโยงของสมองส่วนต่างๆนะครับนะฮะแล้วก็ทักษะส่วนต่างๆก็จะมีความแตกต่างของกันของในแต่ละสมองนะครับนะฮะ นะครับนอกจากที่เขาจะมีการศึกษาฟังก์ชันของสมองแล้วเนี่ยนะครับเขายังมีการศึกษาว่ามันเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมจริงไหมซึ่งเราก็อยากจะรู้ถูกไหมครับว่าความฉลาดเนี่ยมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมจริงหรือเปล่าซึ่งเขาก็จะวัดจากปริมาตรเนื้อสมองนะครับจาก ญาติสายตรงนะครับนะฮะพวกนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะศึกษาจาก ในคนที่มีการใช้สมองในการประมวลผลเนี่ยค่อนข้างมากนะครับโอเคก็ ที่มีการศึกษาบ่อยๆก็คือจะเป็นพวกนักกีฬาหมากรุก นะครับนะฮะ วิศวกรรมนะครับนะฮะหรือว่า คนที่มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของการคิดคำนวณนะครับตัวเลขนะครับนะครับก็จะมีการสแกนแล้วก็ประเมินผลทั้งตัวของ คนนั้นเองแล้วก็ญาติสายตรงนะครับนะฮะแล้วก็ มีการศึกษาออกมามากมายนะครับเขาก็จะบอกว่าสมองส่วนหน้าเนี่ยนะครับที่ควบคุมเกี่ยวกับวางแผนนะครับคิดแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับนะฮะ นะครับรวมถึงการควบคุมเรื่องของอารมณ์พฤติกรรมเนี่ยพวกนี้ก็จะมี โอกาสที่จะ ถ่ายทอด ทางพันธุกรรมนะครับนะฮะว่าสมองส่วนนี้มันทำงานได้ดีเนี่ยนะครับเขาตีออกมาแล้วเนี่ยประมาณ60%นะครับนะฮะส่วนสมองส่วน ขมับนะครับหรือว่าตัว temporal lobe เนี่ยนะครับก็จะมีผลเกี่ยวกับความจำเนี่ยจริงๆส่วนนี้เขาจะบอกว่ามันมีการถ่ายทอดผ่านทางพันธุกรรมเนี่ยประมาณ 30-40% นะครับซึ่งมันต่ำกว่า 50% นะครับ ส่วนสมองกลีบข้างหรือว่า parietal lobe เนี่ยนะครับเป็นส่วนที่ควบคุมเกี่ยวกับการคำนวณ นะครับการเข้าใจภาษานะครับในสมองซีกเด่นนะครับซึ่งส่วนใหญ่คนที่ถนัดขวาก็จะเป็นซีกซ้ายนะครับนะฮะ หรือว่าถ้าเป็นซีกไม่เด่นเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับพวกศิลปะดนตรีนะครับการรับรู้เชิงมิติสัมพันธ์ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการวาดภาพเนี่ยนะครับนะฮะสมองส่วนนี้นะครับเขาเชื่อว่ามันสัมพันธ์กับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ยถึง 70-80% นะครับนะฮะฉะนั้น มันก็เป็นไปได้ว่า คนที่ มี ความเก่งทางด้านศิลปะหรือดนตรีเนี่ยนะครับหรือการคำนวณเนี่ยนะครับจะถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมมากกว่าสมองส่วนอื่นๆนะครับนะฮะ สมองส่วนลึกนะครับก็คือเป็นแกนสมองที่มันช่วยเชื่อมโยงระหว่างสมองทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับนะฮะ นะครับ เชื่อมโยงกันความเร็วในการประมวลผลของสมองเนี่ยนะครับอันเนี้ยก็มี การถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ 80-90% นะครับฉะนั้น ง่ายๆคือ ความไวในการประมวลผลหรือคนที่หัวไวเนี่ยนะครับก็จะถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรม นะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกับทักษะพวกศิลปะดนตรีนะครับนะฮะหรือว่าการใช้ภาษานะครับนะฮะ รวมถึงการคิดคำนวณด้วยนะครับพวกนี้ก็คือจะถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นการศึกษาที่ผ่านมาในช่วงประมาณสัก 10-20 ปีเนี่ยนะครับนะฮะโอเคส่วนหนึ่งก็อาจจะเขาไม่ได้ใช้ประชากรศึกษาที่เยอะขนาดนั้นนะครับถ้าเท่าที่ไปดูเนี่ยก็หลักร้อย นะครับอย่างเก่งก็หลักพันคือไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันก็พอพิสูจน์ได้คร่าวๆว่า พวกนี้อาจจะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่เรารู้กันพวกนี้มันก็ต้องถูกเป็นทักษะที่มันอาจจะต้องฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับเพื่อความเก่งนะครับ นะความฉลาดความไวในการประมวลผลนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ หรือว่า processing speed เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ก็เขาก็ศึกษาอย่างที่บอกนะ เอาพวก นักหมากรุกศิลปะนักพูดนะครับ มาทำสแกนสมองแบบ deep tensor นะครับนะก็คือมันจะเห็นทางเดินของเส้นประสาทนะครับนะที่มันอยู่ในเนื้อสมองอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างในรูปที่ โชว์ไว้นะครับนะฮะ สมองส่วนต่างๆ มันก็จะมีการเชื่อมโยงนะครับนะฮะแล้วก็สามารถทำ mapping ออกมานะครับเป็นรูปร่างนะครับจำเพาะเจาะจงว่าใครมีการเชื่อมโยงนะครับมากกว่านะครับนะฮะจริงๆเขามีการติดตามนะครับนักกีฬาที่เล่นพวกหมากรุกหรือว่า นักคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับนะเขามีการติดตามไปประมาณ 10 ปีนะครับนะฮะก็พบว่า ยิ่งมีการ ฝึกฝนนะครับแข่งขันเนี่ยเขาก็พบว่าความหนาของใยประสาทเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าจะกำลังมีการศึกษาที่มันติดตามไปจนถึง 10 20 25 ปีนะครับแต่ว่าโอเคอย่างที่บอกก็คือเทคโนโลยีนี้มันเพิ่งเกิดอาจจะประมาณสัก 10-20 ปีนะครับนะฉะนั้นก็ยังต้องมีการศึกษาต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมสมองคนเรามันถึงจะฝึกฝนแล้วก็มีโอกาสที่จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าใยเชื่อมโยงระบบประสาทเนี่ยมันยัง มีการสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตามการใช้งานของสมองแล้วกันนะครับนะฮะ คือคนที่ฉลาดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการ เขาเรียกว่ามีการเชื่อมโยงนะครับนะฮะความคิดนะครับทั้งจากประสบการณ์นะครับการเรียนรู้หรือว่าความเชื่อต่างๆนะครับนะฮะมีการคิดเร็วคิดช้านะครับคิดเป็นระบบคิดเป็นกรอบนะครับนะฮะ นะครับอย่างไรก็ตามนะครับคนที่ เก่งหรือคนที่ฉลาดเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับจะต้อง พยายามใช้สมองเขาเนี่ยนะครับเผชิญกับ เขาเรียกว่าปัญหาชีวิตและอุปสรรคในชีวิตจริงๆนะครับนะฮะซึ่ง นะครับการที่มีการคิดในหลายรูปแบบนะครับนะฮะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเจอในชีวิตจริงๆก็คือการเผชิญกับเขาเรียกว่า ความล้านะครับในการคิดหรือว่าตัดสินใจนะครับนะฮะรวมถึง การที่จะต้องผิดหวังจากการคิดหรือการวางแผนหรือว่าไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดเนี่ยนะครับนะฮะซึ่ง จริงๆคนเก่งหรือคนฉลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมักจะคิดว่าอะไรก็ตามที่เขาคิดเนี่ยมักจะถูกแล้วมันอาจจะต้องเป็นไปอย่างที่เขาคิดนะครับซึ่งเราก็รู้กันว่าชีวิตจริงบางครั้งมัน ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ในชีวิต การดำเนินชีวิตมันก็จะมีหลายปัจจัยแต่ละคนแต่อะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะมีปัจจัยที่มันสามารถควบคุมได้เสมอนะครับฉะนั้น พอมันไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะครับมันก็จะเกิด ความเครียดนะครับความกดดันนะครับเกิดขึ้นมานะครับอันนี้เราก็จะเห็นได้จากคนที่ มีการ เอาง่ายๆคือจะต้องใช้สมองในการ เผชิญปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับนะฮะนะครับ มันนำมาซึ่งอะไรครับก็คือ อย่างที่บอกนะครับเมื่อ สมองนะครับจะต้องเผชิญการเลือกหรือการตัดสินใจนะครับหรือว่าแม้กระทั่งบางทีผลลัพธ์ไม่เป็นใจเนี่ยนะครับนะฮะมนุษย์เราก็จะต้องพยายามหานะครับ นะฮะ นอกจากจะมีกลไกในการป้องกันทางจิตนะครับเพื่อไม่ให้สมองเราเนี่ยนะครับล้าจนเกินไปหรือว่าพยายามไม่ให้จิตใจเราได้รับผลกระทบมากเกินไปเนี่ยนะครับฉะนั้นการหา เขาเรียกว่า แรงกระตุ้น นะครับหรือว่าสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเนี่ยนะครับอันนี้ ก็เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดความล้านะครับของสมองแล้วก็เพิ่มความมั่นใจนะครับและจะรวมไปถึงว่าเป็นการลดความเครียดด้วยนะครับนะฮะซึ่งอย่างที่เรารู้กันคือบางครั้งบางคนมันก็จะ คิด เชื่อมโยงไปกับเรื่องของ วาสนานะครับโชคชะตาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหนือธรรมชาตินะครับนะฮะ จะสังเกตว่าบางครั้งเนี่ย นะครับถ้า ฟังสัมภาษณ์ นักธุรกิจ นะครับนะฮะหรือว่าบางคนที่เขาก็จะมีหลุดพูดเรื่องนี้เหมือนกันเช่นบางครั้งเขาก็จะบอกว่าการเลือกนะครับ ตำแหน่งของบ้านหรือว่าการ ดูหมอดูนะครับการเลือกอุปกรณ์หรือว่าการ ยึดถือสิ่งบางอย่างที่อาจจะเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะครับหรือว่า supernatural belief เนี่ยนะครับนะฮะ นะครับ จะทำให้เขารู้สึกมั่นใจในการตัดสินใจหรือว่าดำเนินชีวิตนะครับนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกก็คือมันเป็น สิ่งที่ช่วยให้สมองเขาลด ความล้าหรือว่าลดสเตรสความเครียดนะครับจากการตัดสินใจ เยอะๆมากมายนะครับบางครั้งก็เช่นหาวันที่จะทำธุรกิจธุรกรรมอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจนะครับบางครั้งก็ต้องมีการ ไปดูโชคลาภดวงชะตานะครับหรือแม้แต่ ปีนี้ทำงาน ค้าขายไม่ขึ้นนะครับก็อาจจะต้องมีการจัดบ้านเปลี่ยนบ้านนะครับเปลี่ยนชื่อ นะครับหรือว่า มาดูอีกทีนึงว่าเรายังมี สิ่งอะไรที่จะต้องแก้ไขจะต้องทำบุญอะไรเงี้ยหรือเปล่านะครับนะฮะอันนี้ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็แต่ละสังคมแต่ละวัฒนธรรมก็จะมีการ ยึดถือยึดเหนี่ยวเนี่ยนะครับแตกต่างกันนะครับนะฮะนะครับแต่ว่าถ้าถามเรื่องของ จริงๆจริงๆถ้าพูดตรงๆคือไม่ได้บอกว่าเฉพาะคนไทยหรือประเทศไทยนะครับจริงๆ ทุกชาตินะครับก็จะมี ความเชื่อหรือว่ามีสิ่งยึดเหนี่ยวอะไรนี้ต่างกันอยู่แล้วนะครับนะฮะซึ่ง ไม่แม้กระทั่งคนเก่งคนไม่เก่งหรือว่าคนรวยนะครับอะไรนี้ก็ มีได้หมดนะครับนะฮะเพราะอย่างที่บอกพวกนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างแรงความคิดหรือว่า ความมั่นใจนะครับนะฮะนะครับ จริงๆพวกนี้มีการศึกษาหมดนะครับนะเช่นการศึกษาเนี่ยก็จะระบุไปเลยว่าการที่มนุษย์คนเราเนี่ยครับเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าเชื่อสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติทั่วๆไปเนี่ยนะครับ พวกนี้จริงๆถือว่าเป็นการ กระตุ้น เป็นการสร้างแรงจูงใจนะครับนะฮะ นะครับเป็นการสร้างแรงจูงใจนะครับทำให้เกิด action แล้วก็ prediction ก็คือพอเราเชื่อว่าเราเป็นคนที่อาจจะ มีวาสนาหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเนี่ยนะครับนะฮะมันทำให้เรามั่นใจในการลงมือกระทำและเรา ใจเราจะคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะสำเร็จอะเขาแค่ว่าเราได้ action แล้วเรามันมี prediction ด้วย นะครับนะพวกนี้ถ้ายิ่งสำเร็จเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งเป็น positive reinforcement learning ก็คือความเชื่อนั้นมันจะยิ่งเชื่อมถ้า ผลลัพธ์นะมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเชื่อด้วยนะครับมันจะยิ่งฝังรากลึกในสมองนะครับนะฮะซึ่ง การที่เราเชื่อตรงนี้นะครับเขาก็มีการศึกษาว่ามันไม่ได้เป็น คล้ายๆว่ามันจะเป็นคนละกลไกกับการที่เราจำอะไรได้ด้วยนะครับนะฮะส่วนใหญ่ความจำเราก็จะใช้สมอง กลีบขมับ ถูกไหมครับนะครับแล้วก็ มันก็จะมีลูปเรื่องของความจำแล้วก็ความจำนั้นมันก็จะกระจายไปเก็บตาม สมองส่วนต่างๆนะครับแต่ว่า เรื่องของความเชื่อเนี่ยนะครับมันจะเน้นผ่านเรื่องของสมองส่วนหน้า นะครับนะฮะก็คือสมองส่วนหน้าแล้วก็ไปกระตุ้นสมองส่วนลึกสมองควบคุมระบบเรื่องของรางวัลมันเหมือนการเป็นการ จะพูดไงอ่ะมันเหมือนเป็นระบบให้รางวัลมันเหมือนเป็นการเสพนะครับเรื่องราวนะครับบางอย่างนะครับนะฮะนะครับ นะพวกนี้มันก็จะเอาง่ายๆคือความเชื่อพวกนี้ยิ่งถ้ามันเชื่อมโยงได้หรือคนเก่งคนฉลาดเนี่ยบางทีมันก็จะมีการคิดเชื่อมโยง ได้ มากกว่าคนทั่วไปอ่ะคล้ายๆว่าเช่นอ่ะ มีอันนี้พกอันนี้ไปทำบุญวัดนี้แล้วมันสำเร็จ อะไรเงี้ยนะครับนะฮะมันก็จะยิ่งเป็นแรงจูงใจยิ่งกล้าจะทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับนะฮะและยิ่งเขาเป็นคนเก่งคนฉลาดอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งสำเร็จนะครับมันก็คล้ายๆมันช่วยเสริมความกล้าอะไรเงี้ยนะครับนะฮะ นะครับ นะครับพวกความเชื่อเหนือธรรมชาติพวกนี้นะครับมันพูดไงมันเป็นสิ่งกระตุ้นที่มันพอมัน เกิดความศรัทธาแล้วนะครับมัน เชื่อมโยงหรือว่าบอกกล่าวได้ง่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันบางทีมันก็พิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมครับโอเคคนที่ คนเก่งคนฉลาดเขานับถืออย่างนี้เขาอาจจะสำเร็จไงแต่ว่าสำหรับคนทั่วๆไปมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ยิ่งเขาทำสำเร็จแล้วเขาเป็นคนเก่งคนฉลาดเขาสำเร็จหรือเขาเป็นคนดังเนี่ยนะครับมันจะยิ่งเป็นการ เขาพอเขาสำเร็จเนี่ยเขาก็จะอยากที่จะ เหมือนอยากให้คนอื่นเขารู้ด้วยหรือว่า ชักจูงเพื่ออื่นด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็เพื่อ ทำให้คน ที่เขาถูกชักจูงเนี่ยรู้สึก มาศรัทธาในตัวเขาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับมันก็ทำให้เขารู้สึกเป็นผู้ชนะทำให้เขารู้สึกเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ ความเชื่อนะครับในแง่ของเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้เพราะว่าบางครั้ง มันไม่ใช่ว่า เขาให้โค้ดอะไรมาแล้วเราไปกดคอมแล้วแบบมันจะต้องออกผลลัพธ์มาอย่างนั้นจริงๆมันไม่ใช่ก็พวกนี้มันเป็นเรื่องที่บางครั้งมันพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่า คนที่เชื่อนะครับคนที่เก่งคนที่ฉลาดคนที่ประสบความสำเร็จเขาเชื่อมโยงแล้วเขาก็อยากจะให้คนอื่นๆเนี่ยนะครับ เชื่อแบบเขาบ้างนะครับอันนี้มันก็จะเป็น ถ้าคนอื่นเชื่อยิ่งเชื่อยิ่งเยอะก็จะเกิดความศรัทธาอะไรเงี้ยนะครับนะฮะก็อันนี้ก็เป็นกลไกของสมองในแง่ของความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติหรือว่าบางครั้งมันพิสูจน์ไม่ได้ สรุปนะครับนะฮะก็คือคนเก่งคนฉลาดเนี่ยนะครับนะฮะ บางครั้งเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไงดีอาจจะ ไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่องแล้วก็อาจจะไม่ได้มีปัญญาหรือสติสัมปชัญญะไปทุกเรื่องบางคนคนเก่งคนฉลาดก็อาจจะมีการเชื่อหรือทำในเรื่องที่ผิดก็ได้นะครับโดยคิดว่าตัวเองอาจจะเก่งหรือฉลาดและรู้ไปแล้วทุกเรื่อง นะครับนะครับแต่ ความเชื่อในสิ่งที่ เรื่องดวงเรื่องวาสนาเรื่องโชคลาภหรือว่าเรื่องของ โชคลางเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับพวกนี้มัน จริงๆมันก็จะเป็นการเชื่อเพื่อ ลดความล้าลดความเครียดนะครับลดความหมกมุ่นของสมองนะครับนะฮะลดแรงกดดันทางความคิดนะครับนะครับ พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ มักจะ คล้ายๆว่า ถ้ายิ่งเชื่อแล้วยิ่งทำได้นะครับโดยเฉพาะคนเก่งคนฉลาดเนี่ยนะครับ ยิ่งเชื่อมโยงได้ว่าเชื่อทำปรับเปลี่ยนแล้วมันสำเร็จนะครับพวกนี้มันก็จะยิ่ง เหมือนไปกระตุ้นระบบรางวัลเขานะครับนะยิ่งทำให้เขารู้สึกมั่นใจ นะครับนะฮะแล้วยิ่งถ้าเป็นคนดังด้วยเขาก็จะอยากให้คนอื่นเนี่ยศรัทธาคล้ายๆเขานะครับนะฮะแล้วพอศรัทธาคล้ายๆเขาเขาก็จะรู้สึกดีหรือรู้สึกว่าตัวเอง ประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าสามารถที่จะ มีคนศรัทธามีเป็นผู้ชนะอะไรเงี้ยนะครับนะฮะนะครับ ซึ่ง การเชื่อสิ่งต่างๆพวกนี้ก็อย่างที่บอกนะถ้ามันไม่ได้ คล้ายๆว่ามันไม่ได้ รบกวนคนอื่นมันไม่ได้ เป็นโทษกับตัวเองอย่างเงี้ยนะครับนะฮะบางทีก็มันเป็นเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นใจนะครับนะซึ่งไม่เกี่ยวว่าคนเก่งหรือคนฉลาดจะ เชื่อหรือไม่เชื่อนะครับนะฮะบางคน เป็นคนดังคนเก่งนะครับแต่ว่าก็อาจจะเชื่อความคิดนะครับแปลกๆอะไรอย่างนี้นะประมาณนั้นนะครับนะครับส่วนจะดีไม่ดีอันนี้มันแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ สิ่งนั้นๆด้วยนะครับนะฮะก็ มันเป็นเรื่องของความเชื่อซึ่งมัน อะไรก็ตามที่มันปลูกฝังไม่ได้แต่มันเชื่อมโยงได้เนี่ยนะครับบางทีมันก็ มีผล นะครับทำให้เราอาจจะไม่ได้ คิดลึกไปขนาดนั้นว่ามันเป็นจริงไหมมันจำเป็นต้องเป็นจริงไหมอะไรเงี้ยนะครับนะฮะอันนี้ก็ธรรมดาสำหรับสมองมนุษย์ของคนเราทั่วๆไปรวมถึงแม้กระทั่งคนเก่งคนฉลาดก็เหมือนกันนะครับนะฮะ โอเคครับก็วันนี้ขอจบเท่านี้นะครับนะฮะก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ Neurologist P ด้วยแล้วกันนะครับนะถ้า มีคลิปใหม่ๆหรือว่ามีใครมาตั้งกระทู้แปลกๆอีกก็จะมาพูดคุยนะครับนะฮะ กันอีกนะครับโอเคขอบคุณครับที่ติดตามรับฟังนะครับ